กลับมาชมศึกมหัศจรรย์มวยไทยมรดกโลกกันต่อนะครับที่เวทีมวยชั่วคราวบริเวณวัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแบบนี้นะครับเรา กำลังชมการแข่งขันมวยไทยคู่ที่สองอยู่นะครับนี่เป็นการชิงแชมป์ของสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลก หรือว่า ดับเบิลยู พี เอฟ เอฟ ครับในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทน้ำหนักตัวไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับนักมวยจากมุมแดงของเราครับมวยไทยชูชัยแก้วสัมฤทธิ์นะครับนี่คือนักมวยจากกาหน้านะครับ นักมวยในฝั่งน้ำเงินครับ แซมซั่น แกรนด์มวยไทยครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ดูหน่วยก้านแล้วปาดหัวตัวเท่าครับ พอๆกันเลยครับไปวัดไปเหวี่ยงกันได้ ดูครับเชิงมวยของไทยเราเจอกับมวยต่างชาติอย่างกาหน้า
ท่านผู้ชมครับ ขอนำท่านผู้เกียรติ
ลักษณะหน้าตาดุดันพอควรเลยทีเดียวครับ
พี่น้องแฟนหมัดมวย สื่อมวลชนทุกสายครับ
แซมซั่น
เหล่านักชกกูล้า
ไปด การไหว้ครูมวยกันหน่อยครับ
ผู้ที่มาร่วม บันทึกประวัติศาสตร์ไว้อีกหน้าหนึ่งว่า
นี่เป็นงานไหว้ครูมวยไทยโลกที่จัดมาเป็นครั้งที่สิบสองนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมี
มวยไทย เป็นสิ่งของชาติครับพี่น้องครับ เป็นศาสตร์ของแผ่นดิน
เหล่าบรรดา
มวยไทยเกิดขึ้นมาของประเทศไทยครับท่านผู้เกียรติครับ
ตำนานของมวยไทยที่มาร่วมนะครับพิธีนี้อย่างคึกคักเลยครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมรักคำสิงห์นะครับคุณสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ
มวยไทยนั้น อยู่ในด้ามขวานทองของไทยหนึ่งเดียวในโลก
แล้วก็คนอื่นๆอีกมากมายเลยครับที่เดินทางมาร่วมเข้าชมนะครับแล้วก็ร่วมพิธีไหว้ครูมวยไทยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเขาบอกว่างานนี้เนี่ย
บางคนเอาไปใช้เป็นเทียวันแต่ไม่มีปีกลองและชิงจับ นับว่าไม่ใช่มวยไทย มวยไทยที่สมบูรณ์แบบนั้นอาวุธ
ชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาร่วมชมงานห้าสิบสี่
เกิดจากอวัยวะ
ชาติกว่า หนึ่งพันสามร้อยคนเลยทีเดียว
หมัดเท้าเข่าศอก
ก็ถือเป็นการเสริมสร้างนะครับการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและก็จังหวัดใกล้เคียงอีกด้วยและเป็นการอนุรักษ์นะครับซึ่งศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราไว้ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
นั่นคือคำว่ามวยไทย มวยคู่นี้นักชกมุมแดง เป็นซ้ายฟ้าผ่า จากอำเภอรัตนะ จังหวัดสุรินทร์ เป็นมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์พี่น้องครับ
ส่วนช่องนาวยี่สิบหกเรานะครับวันนี้จะถ่ายทอดสดสองชั่วโมงเต็มเลยครับ สิบห้านาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาครับมวยดีๆมวยมันๆชมช่องนาวยี่สิบหกเรานะครับเป็นการไหว้ครูมวยครับนี่ original ต้นตำรับครับ
ภาษาจังหวัดสุรินทร์ก็ต้องเป็นภาษาเขมรครับ ถ้าเขมรครับต้องนึกถึง หมัดผีพรายครับพี่น้องครับ
ชูชัยแก้วสัมฤทธิ์
ท่านสรีสส ขวัญใจชาวจังหวัดสุรินทร์ครับปราบธรณีเมืองสุรินทร์ท่านมาด้วยครับวันนี้
คู่นี้กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับอาจารย์ประสงค์พิเชษฐ์
มาร่วมด้วย อยู่นะมวยคู่นี้
พมลพรนะครับส่วนผู้ให้คะแนนสามท่านมีอาจารย์ปีใหม่โพสุวรรณครับอาจารย์ชาญศักดิ์รัศมีอาจารย์บุญอ่อนเพ่งลึกนั่นเองครับ
ผิวตัดกันที่ความเข้ม ดูง่ายครับ นะดูง่ายนะ นักชกจากสุรินทร์ดวลกับนักชกกาหน้า
เป็นนักชกจาก
นะฮะของใครจะขลังกว่ากัน
จังหวัดสุรินทร์นะครับชูชัยแก้วสัมฤทธิ์ครับจากแล้วก็ไปเจอกับนักชกกับกาหน้าครับแซมซั่น
ท่านดูเองบนเวทีครับ ยก ที่หนึ่งของมวย
แกรนด์มวยไทยชื่อเนี่ยเป็นฝรั่งครับแต่นามสกุลเนี่ยเป็นนามสกุลของ
คู่ที่สองการถ่ายทอดครับ
ค่ายมวยในเมืองไทยมาดูครับ ยกแรกครับ สัดส่วน
ดูครับซ้ายฟ้าผ่าจากอำเภอรัตนะ
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมาเท่าไหร่ครับโอ้โห วางแข้งเลยครับ
ชูชัย
โอ้ชูชัย ชวนทะเลาะกันแม่ต่อยหมัดครับโอ
หมัดตรงโดนหมัดมีสิทธิ์แพ้ได้
้
ปัญหาอยู่ที่ตรงว่า
นี่ยกแรกเนี่ยเริ่มชวนทะเลาะกันแล้วนะครับชูชัยแก้วสัมฤทธิ์ต่อยหมัดครับไม่โดนโอ้ฟันศอกโอ้โหมีมีกระเทือนเหมือนกันนะครับสำหรับแซมซั่น
สามยก ไม่ลง สามยกไม่ลง อะไรเกิดขึ้นกับชู ดูนะฮะ สามยกไม่ลงสามยกไม่ลงอะไรเกิดขึ้นกับชูชัย
มา เจนนี้จะครบห้ายกหรือเปล่า
อย่ากระพริบตาครับคนเปลมีสิทธิ์หามครับแพทย์สนามมีสิทธิ์เย็บ
เตะไม่โดนครับแซมซั่น
มีผลบังคับใช้
ชูชัยต่อยหมัด
ทันทีนะครับดูนะ
ชูชัย
ขวางนะ ขวางแล้วตีได้ไหม
ขวางครับไม่ได้ครับกรรมการจับแยก
นี่เลยครับ นี่คือศิลป์และศาสตร์อีกแขนงหนึ่ง ถูกบรรจุอยู่ในคำว่า
อืม ปวดไปที่
มวยไทย
แข้งขวาของแซมซั่นแล้วปวดอีกทีไม่โดนครับมาชูชัย
ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้รอจังหวะหมัดสองแล้วปล่อยหมัดฟันศอก ชูชัย โอ้โหแซมซั่นพยายามฟันศอกแต่มันไม่เข้าครับมา โยนโยน กึ่งแข้งกึ่งเข่าแล้วครับจังหวะขวดด้วยซ้ายจังหวะนี้ของชูชัย อาวุธหนักครับชูชัยมวยซ้ายครับ เจอกับแซมซั่นมวยขวา ซ้ายเจอขวาวันนี้โอ้โหเหวี่ยงหมัดมันไม่เข้าครับแซมซั่น โอ้โหตีเข่าขวาครับชูชัย กรรมการจับแยกไม่มีอะไร ต้องโชว์ให้ชาวต่างชาติได้เห็นนะครับถึงอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกต้องเอาให้ครบถ้วนครับวันนี้แม่ โอ้โยกหลบฝีมือเลยครับชูชัยเอาเข่าตีเข่าเข้าโอ้ยตีเข่าคืนไม่เข้าครับแซมซั่นโอ้ยชูชัยจังหวะฟันศอกครับ โอ้นี่ใช้เหลี่ยมในได้ได้คมเลยทีเดียวครับชูชัย โยกหลบครับ โอ้โหต่อยหมัดอืม เราโดนเหมือนกันครับชูชัย ต้องระวังหมัดของ เนี่ยครับนักมวยจากต่างชาติเนี่ยทีเด็ดก็คือหมัดครับอย่างเราเนี่ยต้องอาศัย ลูกเหลี่ยมลูกล่อลูกชนอย่างเข่าอย่างศอกเงี้ยนะครับ ที่จะพอสู้พอฟัดพอเหวี่ยงได้ นี่ยกแรกนี่ก็ชกกันมันแล้วนะครับ จับจับแล้วไม่มีอะไรครับ โอ้โหฟันศอกแม่ หลบจังหวะแรกของแซมซั่นได้ครับชูชัย ดู คู่นี้แล้วมา สนุกจริงๆครับ เตะไปที่ แข้งซ้ายครับชูชัย อ้าวอ้าวอ้าวขาอ่อนครับขาอ่อนซะแล้ว หมดยกแรกครับพักกันครู่เดียว
เตรียมพบกับยนตรกรรมใหม่ The New Forester ยี่สิบสอง มีนาคมนี้
สองจี กำลังจะปิดให้บริการ รีบเปลี่ยนมือถือเป็น สามจี สี่จี ด่วน
รีบเปลี่ยนเถอะครับ
ไม่ต้องรีบหรอก
เรื่องนี้ซีเรียส วันนี้คลื่นพัฒนาไปไกลกว่า สองจี แล้ว
แล้ว
เครื่อง สองจี เก่าจะใช้งานไม่ได้
แล้วต้องทำไงล่ะ
หยิบมือถือ สองจี ที่คุณใช้อยู่กดมาจองเครื่องใหม่ที่ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้า ฟรี ไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์ ไม่ต้องจ่ายค่าเครื่องสักบาท
รอข้อความยืนยันวันนัดรับเครื่อง พอได้วันนัดก็ไปรับได้ง่ายๆ ที่อบตหรือเทศบาลใกล้บ้าน เชื่อเจมส์
ถึง สามสิบ เมษายนนี้
สอบนะฮะ
กลับมาชมกันต่อนะครับศึกมหัศจรรย์มวยไทยมรดกโลกนะครับโอ้ยนี่เป็นคู่ที่สองครับดูจังหวะพับช้ากันหน่อยครับ โอ้จังหวะ อืมนี่ครับไปลื่นเอานะครับสำหรับแซมซั่นครับนักมวยจากกาหน้า หน่วยกล้านเนี่ยน่าดูเลยทีเดียวนะครับน่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าดูจากทรงดูจากเชิงของเจ้าชูชัยแล้ววันนี้ ถ้ามาถ้ามาตรฐานมาทรงนี้นะไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนครับวันนี้แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมวยไทยประมาทไม่ได้นักมวยต่างชาติก็มีทีเด็ดเหมือนกันครับเดี๋ยวมาดูกันครับยกสอง ความมันยังรอกันอยู่ครับ อืม นี่ถ้าไม่ยิ้มเนี่ยไม่เห็นเลยครับ เห็นแต่ฟันอย่างเดียวครับ เจ้าแซมซั่นอ่ะมาดูกันต่อยกที่สองครับเริ่มแล้วครับ โอ้โหชูชัยอาวุธหนักครับมวยซ้าย กระโดดเตะอย่างกับกังฟูเต่าต่อยมันครับแซมซั่น จับจับ ค้ำแล้วไม่มีอะไรครับกรรมการจับแยก
เรามาดูซ้ายกับขวา ก่อนที่จะ
ถีบขวาไปครับ ชูชัย
โดยครับ ผู้บริหารเซี่ยงไฮ้ไทยหยัน
วางคืนครับแซมซั่นวางแข้งขวา
จีน
โอ้โหเข่าจังหวะนี้ครับ แซมซั่นโดนเข่าครับแล้วก็โอ้ดูจังหวะพลิกกลับมา
วัดโบสถ์นะตัวแทนห้าท่านตัว
โอ้เนี่ยครับต้องระวังนะแต่ว่าอึดเหลือเกินครับ แซมซั่น จากการหน้าครับ ความถึกความบึกบึนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับจะทนจะต้านแรงของชูชัยไว้หรือเปล่า เดี๋ยวดูกันครับ ยกสองเนี่ยออกอาวุธกันค่อนข้างที่จะพอฟัดพอเหวี่ยงโอ้โหจังหวะต่อยหมัดของชูชัยครับ ทำดีครับ แตงเข่า พลิกมาพลิกมาไม่มีอะไรกรรมการจับแยก
ดูซ้ายจากรัตนบุรี
จังหวะ ดูเชิงครับโอ้วางแข้งซ้ายกับชูชัย แซมซั่นโอ้ย หลบจังหวะหนึ่งแล้วต่อยจังหวะสองครับ ชูชัย จังหวะจะ เข่าลอยแต่ว่ามันไม่ได้ครับ ไม่มีอะไรจะมาจับแยกครับ อากาศที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ค่อนข้างจะร้อนเลยครับ อุณหภูมิเกือบเกือบสี่สิบองศาเลยแต่ว่าแฟนๆหมัดมวยทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาไม่เกรงกลัวอากาศร้อนเลยครับ เพราะมวยมันๆมวยดีๆแบบนี้หาชมได้ยากครับ โอ้ยเกือบโดนก้านคอเหมือนกันครับ ชูชัยออกอาวุธ ตัดล่างไปจังหวะนี้ครับชูชัย เอาคืนครับมา คุณทีผมทีแล้วครับ เนี่ยครับเผลอกาดตกแล้วเรียบร้อยเลยครับชูชัยซัดไปที่ จังหวะของลำตัวถีบน้ำครับ จังหวะถีบก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลย เข่าลอย โอ้ต่อยหมัดครับฟันศอกอ้าวมีอาการครับมีอาการแซมซั่น โดนศอกไปครับ โอ้โห เหวียงหมัดลูกนี้ของซ้ายชูชัยครับ แซมซั่น ต่อยหมัดครับเข้ามุมใน โอ้เหมือนเหมือนจะมีเลือดออกด้วยครับสำหรับแซมซั่นครับโอ้ จะอึดจะทนได้นานสักแค่ไหนครับอ้าวขาอ่อนไปเฉยเลยครับโอ้จังหวะจะฟันศอกก็มันไม่ได้ครับ มันก็จับแยก หมดยกที่สองครับพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมา
ตัวตนแท้จริงแห่งผู้นำของผม Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ใหม่
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวต่อให้สองเสาเลย
ฮะไม่ได้การแล้วที่ พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
กลับเข้าสู่การ
เมื่อมีอาการเจ็บคอใช้สเตรปซิลรสน้ำผึ้งมะนาว
มวยไทยมรดกโลกครับทางช่องนาวยี่สิบหกของเรากันต่อนะครับ
แมเนจเมนต์จำกัดก็คุณหวางหลานนะครับวันนี้
เป็นคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดครับ
จะได้มอบ ข้าวสารนะครับจำนวนถึงสองร้อยกระสอบนะครับนี่นะครับสองร้อยกระสอบเลยทีเดียว
นักมวยจากประเทศไทยชูชัยแก้วสัมฤทธิ์ครับเจอกับแซมซั่นแกรนด์มวยไทยนี่เป็นการชิงแชมป์ของสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกเลยนะครับหรือว่าดับเบิลยูพีเอ็มเอฟ
ก็นักเรียนจากโรงเรียนวัดโบสถ์วรดิตนะครับป่าโมกเป็นผู้รับมอบนะครับนี่นะครับในเรื่องน้ำใจนี่
ครับของรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท
ต้องยอมรับเลยสุดยอดแล้วก็ยิ่งใหญ่จริงๆขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับนี่นะครับมอบเป็นการกุศลเลยทีเดียวบริจาคข้าวสารถึงสองร้อยกระสอบผู้ที่รับมอบนะครับนักเรียนจากโรงเรียนวัดโบสถ์วรดิตป่าโมกเป็นผู้รับมอบแล้วก็
น้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ก็มีการบริจาคข้าวสารนะครับสองร้อยกระสอบให้กับนักเรียนจากโรงเรียน
คุณหมอหลานนะครับในทีมงานก็เป็น มอบให้วันนี้เต็มๆ
ครับวัดบ้านโบสถ์นะครับในจังหวัดป่าโมอำเภอป่าโมกนั่นเองครับ
ดูครับ
เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับนอกจากจะได้ชมมวยมันๆแล้ว
ทำให้เกิดช่วยและก็ทำบุญ
การให้โอกาสก็ถือว่าเป็นหนึ่งโครงการที่ยอดเยี่ยมมากนะครับของการจัดมวยในครั้งนี้มาดูกันต่อยกที่
คุณหมุนพบศรีวงด้านบนเวทีครับ เรามา
สามครับ
ยกซ้ายยกนี้ซ้ายขวา
โอ้โหแซมซั่น
ทางหน้าตะข่ายชมพู
เริ่มเริ่มบูแล้วครับบอกว่ารับอย่างเดียวมันไม่ไหวนะตีเขาโอ้ยแต่เขาล้มไปเองแล้วครับแซมซั่น เอาละครับชูชัย ต้องระวังให้ดีครับออกอาวุธเริ่มมากขึ้นแล้วครับแซมซั่นเดินเข้าหาเร่งครับ เตะซัดโอ้โหหมัด หมัดค่อนข้างที่จะหนักเลยครับ แซมซั่น การจับแยกไม่มีอะไร
ดูครับซ้ายจับครับบนเวที
วางแข้งซ้ายครับ ซ้ายเจอขวาครับแซมซั่น
ตีขวาจับขาหน้า
ขวา ชูชัยโอ้โหฟันศอกเด้งตับเลยครับ
นะอย่างนี้ไม่ผิดเป้าแน่นอนนะ
จะไหวหรือไม่ไหวครับ วันนี้เจอของหนักเลยครับแซมซั่น โอ้ทั้งหมัดทั้งศอก ต่อยหมัดต่อยไปที่ลำตัวครับ โอ้โห วันนี้เนี่ย ชูชัยก็ไม่ใช่งานยากงานง่ายเหมือนกันครับที่เจอกับแซมซั่นในของอึดแล้วโอ้จะจะเอาศอกเข้าไปประเคนครับจังหวะนี้ โอ้ยังไงครับแซมซั่น
สายฟ้าผ่า
หายใจทั้งเหนือกแล้วนะครับ
ท่านเจ้าของรถอีซูซุสีแดงครับ หนึ่งหกห้าสองครับ ไปที่รถของท่านครับ
เอาแล้วก็เหวี่ยงหมัดมาไม่โดนครับชูชัย หลบได้หลบจังหวะหนึ่งแล้วเนี่ยครับพยายามจะฟันศอก ค้ำแล้วไม่มีอะไรครับกรรมการจับแยก ระวังหมัดของแซมซั่นด้วยครับโอ้เนี่ยครับโอ้ศอกชูชัย
สองอีกแล้วครับ
โอ้โหเนี่ยครับเอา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 ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไหวหรือเปล่าครับโอ้โหโดน
เริ่มลุกยากแล้วครับลุกยากแล้ว
โดนเข่าด้วยครับ กรรมการนับแล้วครับ
กรรมการนับต่อเนื่อง
ไหวหรือเปล่าแซมซั่น
นะฮะ นับสิบไปแล้ว
โอ้
นี่คือการประกาศจากรัฐมนตรี
ไม่ไหวครับน้ำหูน้ำตาเริ่มเล็ดออกมาแล้วครับ
ชูชัยแก้วสำริด
โอ้แล้วกลายเป็นชูชัยแก้วสำเร็จนะครับสามารถ
เชิญคุณศรีมาครับเชิญ
เป็นการชิงแชมป์นะครับคว้าแชมป์ไปซูเปอร์แบนตัมเวทน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ นี่แพทย์สนามต้องเข้ามาดูอาการเลยครับโหโดนทั้งทั้งเข่า
ย้ำนิดหนึ่งครับเจ้าของรถอีซูซุสีแดงนะครับหนึ่งหกห้าสองไปที่รถของท่านนะครับ
ทั้งศอกครับ แต่ที่เราได้เห็นคือน้ำใจนักกีฬาครับชูชัยก็เข้ามาดู อาการของเพื่อนร่วมอาชีพด้วยแหละครับมา นี่แหละครับเจอทั้งอาวุธมวยไทยแบบครบรูปแบบเลยครับหมัดเท้าเข่าศอกมันไม่ไหวจริงๆครับ
อ่านักมวยมุมแดงมายืนนะกลางเวทีเลย ชูชัย
เดี๋ยวมาดูการประกาศคะแนน
มากลางเวทีเลยขาดที่ขาต้องโก้มายืนนี่ทำไมนี่
บนเวทีอย่างเป็นทางการกันเลยครับ
อ้าว เป็นอันว่านักมวยฝ่ายแดงนะครับชูชัยแก้วสัมฤทธิ์นะครับเป็นผู้ชนะเทคนิคน็อกในยกที่สามนะครับ
ชูชัย แก้วสัมฤทธิ์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะ ที เค โอ ในยกที่สาม
And the winner is out of the red corner in the third round technical knockout ชูชัยแก้วสำริด
กับนักมวยจากกา หน้าแซมซั่นแกรนด์มวยไทยไปแบบสุดมันเลยครับ
ในโอกาสนี้นะครับผู้ที่จะคาดเข็มขัด
ช่วงนี้พักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับมีมวยมันๆมวยดีๆเป็นมวยหญิงมาฝากกันด้วยครับ
ก็ ผู้ที่แม่นางก็นั่นเถอะ